สวัสดีครับกลับมาอยู่ที่เกม Battle Cat วันนี้ผมจะมาปลดล็อกร่างจริงของเจ้าแมวคาร์ดนะครับอ่ะดูจากหน้าตามาแล้วว่าน่าจะมาจากเกม Mario Kart ครับ อ่ะร่างแรกน่าจะเป็น Mario ครับ ร่างสองน่าจะเป็นลุยจิครับผม โอเคครับประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมด่านแรกครับเมืองแข่งวิวัฒน์ครับระดับเชี่ยวชาญหน่อยเนาะ อ่ะ ศัตรูมีทั้งหมดหกตัวครับผมไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะไป มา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 ผมเอาเจ้ามาริโอคาร์ดมาด้วยเนาะ โอเคครับ มาใหม่ครับผมใครจะไปรู้ล่ะว่าเป็นตัวเล็กอะ <laughs> เมื่อกี้ตัวเล็กมารีบกดออกเลยครับผม อ่ะผมไปเอาเจ้าไต้ฝุ่นมาเนาะ โอเคไปก่อนเลยไต้ฝุ่นไปเคลียร์เหล็กให้หน่อยเร็ว อ่ะผมเอาเจ้าลิกิมาด้วยเนาะแล้วก็เจ้ามาริโอคาร์ดครับไปเจ้ามาริโอคาร์ดครับผม เออโบกมือทักทายแล้วก็ปาไปอืมโอเคครับต้องปล่อยตัวไปรับเท้าแล้วแหละเดี๋ยวจะซวยเอาครับ ไงปล่อยใครดี เจ้าลิกิแล้วกันนะอ่ะ ถือลูกวอลเลย์บอลปะน่าจะใช่ครับ ไปครับเจ้าไต้ฝุ่นไปเพิ่มครับผม ไปเจ้ามาริโอไปครับ <laughs> ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฟาดมันเออรู้สึกว่าลิกิตีไม่กระเด็นเลยฮะ ไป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 จะจะปล่อย carry จังเลยอ่ะอ่ะมันน่าจะมีร่างจริงของเจ้าเออนั่นแหละมาแล้วร่างจริง เป็นเจ้าหญิงพีชปะ น่าจะใช่นะ โอ้ยหรือตีสามรอบเลยนะ นี่ยังโหดอ่ะจริงๆก็เคยเจอแล้วแหละอ่ะ carry ไปครับผมเดินไปเร็วๆเลยน้อง ไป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 ปล่อยให้หมดเลยครับ ข้างหน้าเริ่มไม่ไหวละเรียบร้อยครับเจ้าไต้ฝุ่นผมไปละ ลิกกี้ผมลิกกี้ผมไหวไหมเนี่ยน้องเออปาไปทำไมมันกระเด็น หรือว่าไม่ได้กระเด็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะน่าจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม แกรีบเผาให้หน่อยเร็ว เยี่ยมยอดครับน่าเรียบร้อยครับ เหลือแค่เจ้าเจ้าหญิงพีชนะ โอเคไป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 เคลียร์มาให้หน่อยเร็วแครี่เผาอีกเยี่ยมยอดครับ ไปเออเออเออยังไม่ตายอีกมันถึกเอาการเนี่ยเจ้าหญิงพีชเนี่ย นั่นแหละปาไปลิกิสวยงามครับโดนแครี่เผาต่อครับผม น่าจะเคลียร์ไม่ยากครับ มันจะยากตรงที่มีเจ้าแรดเจ้าแรดเหล็กมาเรื่อยๆนั่นแหละโอเคครับแรดเหล็กไปละ งั้นก็เคลียร์บ้านชิวๆครับผม ไง ไอ้ลิกิผมก็ยังไม่ตายเนี่ยมันก็อึดเอาการเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆแค่ไม่ค่อยโดนตีครับผมอ่าเรียบร้อยครับรอบแรกได้เลยไหม อ่าปลดล็อกด่านบ้าอะไรมาก็ไม่รู้ครับไม่ใช่ครับไปด่านต่อไปครับ โอเคครับผมมาต่อด่านที่สองเนาะอ่ะระดับบ้าคลั่งด้วยเนาะ โอ้แย่ละไม่ได้เอาตัวกันเวฟมาด้วยอ่าเดี๋ยวลองไปก่อนแล้วกันนะครับ ไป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 แคนแคนไปครับผม โอเคน่าจะได้อยู่มั้งเรียบร้อย carry เลยละกันนะ carry ไม่รับผลจาก wave นะก็ชิวๆอยู่ครับ ปาตังก่อนเลยครับผมเผาเลย carry เยี่ยมยอดอือหือเจ้าหญิงพีทมาไวจังไง อ่ะเป่าตังอีกหนึ่งรอบครับผม โอ้โห และไอหมาบ้านนี้กัดกัดติดเวฟด้วยนะ เผาวันแคลรี่เยี่ยมยอด อ่า ปล่อยใครไปดีอะนะเจ้ามาริโอไปต่อครับผม เผามันเผามันเผามัน สวยครับ บ้าเอ้ยลุงนี้เอาเจ้าแมว ซุปเปอร์เหมียวมาดีกว่าครับ เอ้ยเผลอปล่อยไต้ฝุ่นไปปล่อยไปทำไมเนี่ยไม่มีตัวเล็ก บ้าเอ้ย โอเค โอเค อ่ากระเด็นแล้วครับ น่าจะไม่ยากครับผม เผาอีกเผาอีกเผาอีก เยี่ยมยอดน้อง เออ อ่ากระเด็นเหมือนกันครับ เจ้าเจ้าหญิงพีครับผม เผาไว้ เยี่ยมยอด เอ่อ ปล่อยใครไปดี เจ้าไซบอกอะไรกันนะ จะได้เป็นตัว damage ด้วย โอเคครับเรียบร้อยครับ เจ้าหมาไปละ ลิกิไปครับผม เจ้าแคลรี่ครับ แคลรี่อะไรอะน้องช็อกโกล่าครับผม ไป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 ช่วยเคลียร์ช่วยเคลียร์ช่วยเคลียร์ ไม่ปล่อยแล้วไต้ฝุ่นเนี่ยปล่อยไปก็เท่านั้นครับ ไปไซบอกไว้เพิ่มครับผม เผามัน เออ มาริโอไปเพิ่มครับ เออ มันตีพื้นที่หรือเปล่านะเจ้าหญิงพีชเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ ถ้าตีเดียวนี่สวยอยู่นะ อ่ะโอเคครับเรียบร้อยครับจบละ รีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์ บึ้มเลยน้อง โอเคครับผมได้ร่างจริงมาเรียบร้อยละ <laughs> พูดไวไปครับ อ่ะ ก็ก็มันได้อยู่แล้วเลยเนาะโอเคครับผมได้ร่างจริงมาแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูหน้าตามันดีกว่าครับ โอเคครับมา เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับว่าเจ้าหญิงพีชที่มาอยู่ฝั่งผมเนี่ยมันจะตีสามรอบไหม อ่ะ ก็เหมือนทุกร่างครับได้เงินเพิ่มขึ้นกับโจมตีเดียวครับผม ไปเลยเจ้าหญิงพีชไหนดูซิว่าตีสามรอบไหมโอเคครับตีสามรอบแฮะ อ่ะไปจบบ้านมาเลยละกันนะ โอเค น่าจะเคลียร์ละอ่าเรียบร้อยครับผม โอเคครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ละกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ